สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพามาดูโรงงาน ตอกไม้ตะเกียบกับตอกไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยครับ ตั้งแต่ก็คือที่เป็นไม้ไผ่เป็นลำๆนะครับผม แล้วก็จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตอกออกมา ที่เป็นไม้เสียบลูกชิ้น หรือเป็นไม้ตะเกียบนะครับ มามาดูกันเลยครับผมนี่ครับอันดับแรกก็คืออ่าเขาก็จะซื้อไม้ไผ่มาเป็น ลำๆเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ นี่พอซื้อไม้ไผ่มาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาตัดให้ได้ตามขนาดของ เอ่อไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้ตะเกียบนะครับผมนี่ครับผมเครื่องตัดโอ้โห สุดยอดเลยจวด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 เลยครับผม <laughs> อันนี้จะเป็นแผนกตัดนะครับผมทุกคนนะครับพอตัดอันนี้ก็จะเป็นแผนกเฉาะครับผมเฉาะผ่าครึ่งนี่ครับเฉาะแยกตามขนาดไป สั้นกลางยาวก็ว่ากันไปนะครับ อ่านี่นะครับทุกคน มาดูกันตัดยาวๆกันเป็นเลยนะครับผม เสียวมือเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> แต่ว่าน้าเขาทำมาหลายปีนะครับผมเขาน่าจะชำนาญแล้วครับผม นี่ครับทุกคน ดูไปก็เพลินๆนะครับนี่ตัดตัดปุ๊บอันนี้ก็แผนก ผ่าพัวพัวนี่เลยอ่า เขาก็คัดแยกครับผมมาตามขนาด อันนี้ โรงงานนี้จะทำเฉพาะแค่ ตอก เป็น เป็นแท่งๆไม้ตะเกียบกับไม้เสียบลูกชิ้นครับยังไม่ได้เอาไปแบบ ผลิตขายต่อออกสู่ ผู้บริโภคทั่วไปนะผมเขาทำส่งแค่โรงงานแล้วก็โรงงานเขาก็จะเอาไปผลิตต่ออีกทีนะครับผมนี่ครับผมอันนี้ก็จะมีเป็นแผนกเฉาะครับนี่ ไวมากเลยเฉาะเฉาะแผนกตัดก็ตัดดูครับ ดูเพลินมากเลยครับผมตัดโชะโชะโชะลงมาปุ๊บนี่ผ่าปึ้งปึ้งเลย นี่ครับผมไม้ที่ผ่าแล้วตัดแล้วก็ผ่า นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ไม้จะเป็นเอ่อเห็นนะบอกว่าต้องเป็นไม้แก่ประมาณสามปีขึ้นไปนะครับทุกคน คือมันจะมีความเหนียวความแข็ง ต่อออกมามันมันมันจะไม่ได้แบบ เอ่อเละนะครับผม จะเป็นไม้ซางป่านะนะครับทุกคนไม้ซางนวลนี่ครับ พอตอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมาถึง แผนกตอกแล้วผมทุกคนนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องตอกนะครับผมวันนี้ ที่ผมมาถ่ายทำครับจะเป็นการตอกไม้เสียบลูกชิ้นนะครับทุกคน อ่านี่ครับ แล้วแต่ครับบางวันว่าเขาได้รับออเดอร์เป็นไม้เสียบลูกชิ้น เป็นไม้ตะเกียบหรือไม้เสียบหมูสะเต๊ะ ก็ตอกได้นะครับมันมีหัวตอก อยู่นะครับผมแล้วว่าออเดอร์จะเป็นออเดอร์ของไม้ประเภทไหนนะครับ อ่านี่ครับ เครื่องตอกเอ่อแล้วก็แต่ละหัวตอกก็สามารถตอกได้หลาย หลายซี่พร้อมกันนะครับผมผมเรียกไม่ถูกนะเขาเรียกเป็นแท่งๆดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ครับหลายแท่งพร้อมกันอ่าบางหัวก็สี่บางหัวก็สามนะครับผม นี่ครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนี่ ดูนะเขาตอกก็เพลินๆดีนะครับนี่ครับ โรงงาน จะเป็นตอกอย่างเดียวนะครับผมจะเป็นอีกเครื่องเครื่องว่างถ้าสมมุตินะผู้ชายเขาว่างเขาก็จะมาเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้สามารถตอกได้สองคนเลยนะครับผม ตอกได้สองฝั่งเลยไวด้วย นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ตากของไม้ช่วงนี้ฝนตกนะครับผม น่าจะตากไว้ในร่มก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เขาผ่าเอามาวางข้างนอกก่อนเพราะข้างในไม่มีพื้นที่แล้ว <laughs> นะครับมาแยกมาแยกกองกองเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็ ขนไปตอกอีกทีนึงนะครับผม ครับ อ่านี่ครับบรรยากาศ โรงงานตอกไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้น อ่าไอ้ที่เศษกองกองนี่ทุกคนอ่าขายได้นะครับนะเขาขายมีคนมารับเป็นมามารับซื้อแล้วผมเห็นนะบอกว่ากิโลละเจ็ดสิบสตังค์นะครับผม อ่า นี่ครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผมนี่ดูกันชัดๆเลยครับผม ดูเพลินมากนะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับ นี่นี่ก็ขายได้นะครับผม ขายได้หมดเลยก็คือพูดง่ายๆคือ เอ่อไม้ไผ่ลำหนึ่งก็คือทำประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้อ ไอ้ตรงข้อครับก็จะเอาไปเผาถ่านนะครับทุกคน ส่วนจากเศษที่เหลือเขาก็จะมารับซื้อไปทำเป็นกระดาษนะครับ นะครับ มาบรรยากาศรวม เดี๋ยวจะพามาดู ไอ้เครื่องมือ ไอ้แบ่งไม้ไม้ไผ่นะครับทุกคน บางทีแบบเรามันเป็นไม้ไผ่ท่อนหนาเนาะเขาก็จะใช้มีอุปกรณ์การแบ่งครับ คล้ายๆเป็นคล้ายๆเป็นเสียมหรือเป็นอะไรสักอย่างครับนี่ครับรูปโค้งๆนะครับบางทีไผ่มันหนาเกินครับผมไปตอกไปแล้วมันจะเหลือเศษเยอะมันจะไม่คุ้มครับเราก็แบ่งครึ่งปุ๊บอ่าเนี่ยเวลาเข้าเครื่องตอกปุ๊บมันก็จะพอดีเลยครับมันก็จะได้ ปริมาณเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นหนาๆก็เอาไว้โซนนี้ก็มาแบ่งอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศโดยรวมนะครับผมบรรยากาศโรงงานตอกไม้ตะเกียบตอกไม้เสียบลูกชิ้นนะครับทุกคนอ่าโอเคครับทุกคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ